ปฏิบัติการล่างหน้าไก่เอ้ยปาดหน้าไก่เมื่อปืนใหญ่กระโดดสวบตัวเอเซ่กับเข่าทินหักหน้าไก่เดือยทองข่าวซื้อขายตอนนี้ยังคุกรุ่นใกล้เข้าสู่โค้งสุดท้าย แต่ที่สุดนี่ยกให้ปฏิบัติการหลอยย่ามเว้นของอาร์เซนอลเลยครับชั่วโมงนี้ อันว่าเรื่องมันเป็นจังซี่สเปอร์เกือบสิได้ตัวเอเบเรซี่เอเซอยู่แล้ว สู้ขอกันเป็นที่เรียบร้อยจบที่ราคา 55 ล้านปอนด์ทุกอย่างสวยหรูเย็นเจี๊ยบยิ่งกว่าฤดูหนาว ส่วนตัวนักเตะก็ผายมือรับบ่มีปัญหา แต่มาติดอย่างเดียว ก็คือให้น้องเขาไปซอยเตะเพย์ออฟคอนเฟอเรนซ์ลีกก่อนเด้ออายละไผสิไปขีดอาร์เซนอลกระสุ่มโปงโพมาปาดหน้าเค้กพร้อมเอิ่นใส่เสียงว่าแบบนี้ก็แซบของผมแหละครับว่าวหลายแต่ไกลตื่นแต่ไกลกีดทุ่มเงินไป 60 ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก 7.5 ล้านปอนด์ให้แพงกว่าแต่ก็ปิดดีลแบบสายฟ้าแลบและที่เจ็บแปรบสุมในช่วงก็คือเอเซคือนักเตะเก่าอาร์เซนอลที่ถูกปล่อยไปเก็บเลเวล งานใหญ่ครับบ่แมนการซื้อนักเตะแบบธรรมดา แต่มันคือการลอยลูกหลานกลับสู่เหย้าพร้อมสะบัดดากเสยผมโกโก้ใส่คู่แข่ง มันเจ็บปวดมันด่านซ่า